Action honey action โบ้ยอันนี้อยู่เชียงรายเดี๋ยวเจ้านี่ เชียงรายตลาด market เชียงรายเนี่ยเจ้าอู้คนนักแต่นักว่านะ Action again action Okay <laughs> I make video I point it to you <laughs> Honey look me
Look you.
Where we are now tell แฟนคลับสิ
Pattaya Beer Garden.
พัทยา Beer Garden See you see sun พัทยา see see I gonna zoom for แฟนคลับ looking นะพัทยา พัทยา พัทยา พัทยาสิ We come and have dinner in beer garden all the time when we come to Thailand we come beer garden พัทยา is beautiful really peaceful amazing we love it เลิศสมันแตนไว้พุ่นนะพัทยา Beer Garden นี่นี่จะบอกให้ Cheers big ear
Cheers, big ears.
อืมบ่เลิศสมันแตนพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะเบิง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 เอาพี่น้องสุขุสุคนมันเลิศสมันแตนมาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพักโรงแรมอยู่อันเนี่ยพัทยาเนี่ยมันเลิศสมันแตนเลยเนี่ย แอล เค Emerald Beach เนี่ยเห็นปะติดทะเลเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็นบ่ฝรั่งอันนุ่งชุดว่ายน้ำที่ว่ายน้ำทะเลพุ่นน่ะเลิศสมันแตนสระว่ายน้ำก็งาม อาหารก็แซ่บมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยสิกินหยังแม่ครัวเฮ็ดให้จัดให้แบบแซ่บๆอยากกินแบบใดก็สั่งเอาหิมะพี่น้องเอ้ย แอล เค Emerald อ่า Beach in พัทยาเบ้ยเว้าเป็นขั้นเป็นตอนมันละเลิศสมันแตนพุ่นน่ะมองหันมองถ่ายรูปเด้อมองถ่ายรูปวิวพี่น้องเอ้ยละเลิศสมันแตนเลยเลิศบ่ได้พายางไปเบิ่งจักหน่อยโอ้พี่น้องเอ้ยพาพากันมาพักพาลูกพาเต้าพาผัวพาเมียมาผู้ใดอยู่ต่างประเทศอยู่แถวไหนสะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ยอันมองนี้มองชมดาวเดือนดอกนี่ <laughs> มองชมดาวเดือนชมพระอาทิตย์ตกนะวะชมพระอาทิตย์ตกมันเลิศสมันแตนพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะงามอีหลีมันแบบว่าสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ยพัทยาใต้เด้นี่พัทยาใต้ แอล เค Emerald Beach มาเด้อผู้ใดสิมาพัก มันดีอีหลีเด้คันว่าดีก็ดีเด้ยายชมพู่คันว่าบ่ดียายชมพู่ก็ว่าบ่ดีเด้ตัวบ่เป็นเป็นคนตัวบ่เป็น มันคันว่าบ่ดีก็ด่าโลดอืม ด่าโลดเด้เฮ็ดคลิปด่าเลยเด้คันบ่ดีคันดีก็ว่าดีเด้สิบอกให้ ยายชมพู่เป็นคนจังซั่นเป็นคนตรงพี่น้องเอ้ย ตรงแบบว่า ตรงฉิงเลยเด้ บ่บ่คดบ่เลี้ยวบ่อ้อมค้อมเด้มันดีอีหลีคันดีก็ว่าดีหิมาพาลูกพาผัวมาพักพุ่นน่ะมันติดอยู่ทะเล อืม ห้องพักอะบ่แพง มันมีหลายราคาไง คันสิเอาแบบบ่งห้อง sea view ที่คือยายชมพู่อยู่ในกะราคาแพงขึ้นมาจากหน่อยคันเอาห้องธรรมดากะราคาลดอีกจากหน่อยคันเอาห้อง sea view แบบดีๆแบบเห็นวิวจังสิแบบจ๊ะๆแบบเห็นปะ มันก็ราคาขึ้นมาอีกจากหน่อยมันบ่ล่ะ มันก็แล้วแต่ราคามันบ่แล้วแต่ห้อง sea view มันบ่มันอยากเห็นแบบห้องงามๆห้องแบบว่า อันเห็นเนี่ยมองเห็นนี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ยมองเห็นอัน วิวงามๆจังซี่มันก็ราคาขึ้นมาอีกจากหน่อยมันมีหลายราคาพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงเรื่องราคาคุณน่ะเพิ่นเล่นน้ำอ่ะ อืมมาเที่ยวบ่ต้องห่วงเรื่องราคาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเมียๆนี่ใส่มันไปโหลดเงิน อืม ตายไปมันใส่บ่ได้ได้เงิน เอาไปบ่ได้พร้อมนะ เฮ็ดงานเมียๆนี่มาเที่ยวโลด มันเลิศสมันเต้นหาความสุขใส่เจ้าของพี่น้องเอ้ย อืม มันน่ะเลิศสมันเต้น มีแฟนคลับบอกว่า ยาย ทำไมชอบอวดรวยจังเอาหาขวามึงเอ้ยกูรวยกูก็อวดละสัว อืมตายไปกูก็บ่ได้อวดเด้แม่นบ่ล่ะ เห็นบ่มีเงินมีทองนี่พากันมาเที่ยวนี่เห็นบ่นี่ตายไปสัวไปบ่ได้ได้ห้าบาทแล้วยัดปากเขายังแกะเอาเลยห้าขวามันนี่ เห็นบ่บอกคักปานนี้เด้ แต่จะด่าแต่กูอะไรกูอวดกะกูเอาของกูมาอวดดอกสูกูบ่ได้เอาของไผมาอวดดอก นี่บ่อันนี้โปรโมทโรงแรมให้เพิ่นนี่ เพิ่นบ่ได้จ้างนะนี่โปรโมทฟรี แล้วว่ามันดีกับโปรโมทให้เพิ่นมันบ่ล่ะ มันดีอยากให้พวกเจ้ามาพักนี่บ่ เพิ่นบ่ได้บอกให้โปรโมทให้จ้อยเด้นี่บ่นี่ชมพู่เป็นคนจังซั่น เนี่ยคันมักหม้องไหนโปรโมทโลดโปรโมทให้เพิ่นโลดมันบ่ เพิ่นสิได้รวยๆขึ้นกว่าเก่าเห็นบ่ <laughs> ไทยช่วยไทยเห็นบ่นี่มีฮอดผักเกษตรเห็นบ่ ต้นผักเกษตรได้นั่นอยู่หน้าหาดนี่ อ่าคันอยากกินก็ขึ้นปีนเลยนี่ปีนกินเลยนี่นี่ เพิ่นบ่ว่าเพิ่นบ่ว่านี่บ่มีคนกินแห้งหมดนี่คันแม่นอยู่ออสเตรเลียมันสิเหลือบ่นี่เก็บไปขายกันนี่เห็นบ่นี่ ว่ามันละเลิศสมันแต่ง นี่มาพี่น้องอยู่ต่างประเทศอยู่แถวใดอยู่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่ต่างประเทศอยู่แถวยุโรปอยู่เอเชียอยู่แถวใดหิมะเหีย แอล เค เอ็ม Melo Beach เนี่ย อยู่อันพัทยาใต้เนี่ยเห็นบ่มันดีอีหลีได้ห้องเซาพนักงานเพิ่นก็ดี ดีมีแต่คนเว้ามวนๆยกมือไหว้ตลอดทางเพิ่นพระเอกข่อยมาแล้วเห็นบ่เสื้อสีเขียวๆยกมือไหว้ตลอดทางพี่น้องเอ้ยพนักงานเว้าดีเว้ามวน เห็นบ่ มันน่ะเลิศสำแม่นเต็นอืม เพิ่นมาแล้วพระเอกข่อยเห็นบ่ Action action เพิ่นน่ะเห็นบ่หาผัวหาให้มันได้ดีคือผัวยายชมพู่เด้อบอกเฮ็ดหยังเฮ็ดหมดพี่น้องเอ้ยอืมงึดงึดหลายเลือดสะแมนแตนที่เก่าอืมเพิ่นน่ะธรรมชาติเสียงนกฮ้อง นกกาเหว่าฮ้องหาคู่ <laughs> เลือดบ่พี่น้องหิมะอยู่แถวไหนพากันมาพักเนี่ย แอล เค Emerald Beach เนี่ยอยู่พัทยาใต้เนี่ย มันน่ะดีอาหารแซ่บเพิ่นมีอาหาร breakfast ให้กินยามมื้อเช้าไปนั่นบริการเจ้าของเนาะพี่น้อง มันละเลิศสแมนแตนเพิ่นน่ะอาหารนี่ can you sit stand there and action? Come on, come on, turn around here, come here. Yeah, action, action ก่อน
What action you want, Mum?
uh, everything อ่า
Oh, I can't see.
Oh, don't worry. Yeah, oh, good boy. เบาขี้พุงเพิ่นน่ะ กินหลาย
Look at this view. Thank you for that.
อืม แม่แม่ว่าเสียงเนี่ย amazing เบิ่งแล้วเบิ่งอีกมันดีค่ะ อันยามมื้อแลงตะเวนตกดินมามาเบิ่งอยู่หม่องนี้ล่ะเนี่ยสิมองเห็นตะเวนตกดินอยู่หม่องนี้พี่น้องเอ้ย
What an amazing view, eh?
หิมะ อืม มาลูกพาผัวมาเพิ่นน่ะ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 อันนี้หน้าโรงแรมนะนี่หน้าโรงแรมมันนั่งเพิ่นมีเต็นท์มีหยังของโรงแรมเด้นี่สิบอกให้มันนั่งว่ายน้ำอยู่ทะเลแล้วแล้วเมียแล้วไปว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำพี่น้องเอ้ยสุขุสู่คน ไปดอกบัดนี้เว้าดูแล้ว อือเนาะ <laughs> เลิศสมันแตนที่เก้าพี่น้องเลิศสมันแตนเลยตะเวนตกดินเออผู้บ่าวหาวแล้ว <laughs> ได้เวลาไปนอนแล้ว <laughs> ผู้บ่าวเมาอันนั้นเมาอย่างก็ล่ะค็อกเทลพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวเมาค็อกเทล come to you แล้วนะฮันนี่ <laughs>
Bye.
ได้ทั้งสามสีแม่ทั้งสามเฟส <laughs> บอกให้เอ็ดยังเอ็ด <laughs> พี่บ้ากับพี่บอยอยู่น้ำกันพี่น้องเอ้ยอย่าสีอย่าซากันได้พี่น้องเอ้ยมันก็เลิศสมันแจนคือเก่าเลยพี่น้องพุ่นนะตะเวนที่ตกดินอ่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาพวกเจ้างามบ่เดี๋ยวได้สิซูมให้เบิ่งมันสิเห็นไก่ซ้ำใดตะเวนนี่เอาซูมมาทางไหนอะซูมมาทางนี้โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งตะเวนสีเลือดงามบ่พี่น้องสีงามเนาะโอ้สีงามค่ะงามแน่อยู่พัทยาเลยนี่พุ่นน่ะเลิศสมันแตนเลิศอีหลีมองหันมองชมวิวได้เห็นบ่เห็นบ่คนสี่หาคนนั่นสี่หาคนหรือสามสี่คน ไปชมวิวมองหันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่น่ะเลิศสมันแตน